เพชรยนต์สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องแนนเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้น้องแนนนะคะอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 นะคะ เข้ามา 100 เมตรเจอเพชรยนต์ของเรานะคะสำนักงานใหญ่นะคะ หรือว่าสาขา 2 อยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 อยู่ติดถนนเลยนะคะ น้องแนนจะอยู่ที่สาขา 2 นะคะเดี๋ยวน้องแนนนะคะพาชมนะคะรีวิวคลิปนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ Hilander นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปี 2016 นะคะ เป็นรุ่น 1.9Z นะคะ ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ 475,000 บาทนะคะเดี๋ยวลูกค้านะคะ มาดูรีวิวคลิปนี้กันต่อเลยค่ะ
มาดูนะคะในส่วนของด้านหน้านะคะ Hilander คันนี้นะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ นี่กระจังหน้าแบบกรอบโครเมียมนะคะ ตา Isuzu ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ นี่กรอบโครเมียมให้แบบนี้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นล้ออลลอยนะคะ ขนาด 18 นิ้วนะคะ ยางก็ปีใหม่อีกด้วยนะคะ แล้วก็บันไดนะคะ นี่เป็นกรอบโครเมียมให้เหมือนกันนะคะ เป็นนี้ Hilander นะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวไปอีกนะคะ นี่มือจับประตูทั้ง 4 บานนะคะ ก็เป็นกรอบโครเมียมเหมือนกันนะคะ นี่ตรงนี้นะคะมีแครี่บอยด้วยนะคะ สวยจริงๆนะคะคันนี้ มาดูด้านหลังนะคะ ไฟชุดไฟท้ายนะคะ แบบ LED เลยนะคะ นี่แล้วก็กรอบบันไดด้านหลังนะคะ ก็เป็นโครเมียมให้อีกด้วยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Z นะคะ นี่ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ด้านบน น้องแนนนะคะ พาชมภายในกันต่อเลยนะคะ ภายในรถคันนี้นะคะสะดวกสบายนะคะ พร้อมฟังก์ชันที่ใช้ง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยาก นี่เป็นสีเงินเมทัลลิกนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งคันเลยคันนี้ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ power นะคะ เป็นเครื่องเล่นนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ นี่เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ มีช่องสำรองไฟให้อีกนะคะ มีช่องเก็บของนะคะ แล้วก็เป็นที่พักแขนไปในตัวอีกด้วยนะคะ นี่ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะคันนี้ สวยจริงๆนะ แล้วก็เป็นแคปนะคะ เปิดได้อีกด้วยนะคะ นี่ แถวนั่งนะคะ ช่องแคบที่กว้างขึ้นนะคะทำให้ผู้โดยสารไม่เมื่อยเวลาเดินทางไกลนะคะ ด้านหลัง นี่ความปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องให้พูดถึงเลยนะคะ Isuzu นะคะ สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะคะ นี่กว้างนะคะ ไม่แคบนะคะ สวยมากเลย ดูนะคะในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,900 ซีซีนะคะ นี่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ของกับ Isuzu คันนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ รอยคานของเรานะคะ เป็นคานเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ นี่ตาสัญลักษณ์ตามจุดต่างๆนะคะ บอกเลยว่าเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีการดัดแปลงเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะ เอารถที่แบบว่าชนหนักนะคะ จมน้ำเล่มชำรุดสูญหายนะคะ เราไม่รับเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าเพชรยนต์ของเรานะคะ เป็นรถคัดเกรด A นะคะ คุณภาพดีแน่นอนนะคะ นี่สวยนะคะ ภายในแบบกริปอยู่เลยนะคะ แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ปกติเลยค่ะ
แรนเป็นยังไงคะกับ D-Max คันนี้ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อน้องแนนได้เลยที่เบอร์ 097-262-2796 นะคะ รถนะคะอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย 68 เข้ามาแยก 1 นะคะ 100 เมตรก็จะเจอเพชรยนต์ของเราแล้ว หรือว่าสาขาที่ 2 นะคะที่น้องแนนอยู่นะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ อยู่ติดถนนเลยหาไม่ยาก หรือว่าลูกค้ามาไม่ถูกนะคะ เบอร์ที่น้องแนนให้ไป add ไลน์ได้ด้วยนะคะ วันนี้น้องแนนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องแนนด้วยนะคะ